วันพระที่แล้วไป ได้แสดงถึงเรื่อง การปฏิบัติเบื้องต้นของกรรมฐาน อุปมาเปรียบเหมือนกับ เบื้องต้นของการเรียนหนังสือ เอาแต่ตัวหนังสือกับเรียกว่าคละ แล้วก็พยัญชนะผสมกัน สองอย่างเท่านั้นแหละ แจกไปได้ทั่วทุกแห่งทุกหน แจกไปได้หมด คำพูดภาษาทุกอย่าง คละกับพยัญชนะเท่านั้น เราปฏิบัติก็ชั้นใด มีกายกับใจแล้ว สามารถที่ จะปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้สูงสุด เรามีกายกับใจนี่เป็นเบื้องต้น เรียกว่าต้นตอของกรรมฐาน ปฏิบัติอย่างน้อยเบื้องต้น คือกายวาจาสุจริตเบื้องต้นไปเสียก่อน แล้วต่อไปก็มีศีล มีสมาธิวิภาวนามีมรรคผลนิพพานมีฌานสมาธิสมาบัติ อันนี้เรียกว่า สระกับพยัญชนะผสมกันแล้ว ต้องอ่านได้ ภาษาคำพูดทุกสิ่งทุกประการ ออกไปจากนี้ทางนั้น อันนี้แจกสถานี แจกอักขระพยัญชนะเข้ากันแจกก็เป็นตัวตัวออกไป แจกเป็นคำคำออกไป แจกในที่นี้หมายความถึง กายวาจาใจน่ะ ก็เอานั่นมาแจกก็ดี แจก ตัวกอเสียก่อน ตัวกอเป็นตัวต้น เรียกว่าเกศา ผมทั้งหลายในหัวของเราทั้งศีรษะของเราหมด ท่านนักปราชญ์ท่านพรรณนาไว้8 9 โกฏ8 ล้านเซนแต่ว่าจะถึงไม่ถึงก็ไม่ทราบ ผมที่มาอยู่บนศีรษะของเรา แจกคือยังไงคือให้พิจารณา หลายอย่างหลายเรื่อง จะแปลจะแจกออกไปโดย อสุภะก็ได้ คือเห็นของปฏิกูล พิจารณาผมไม่แหละ ตั้งอยู่บนศีรษะก็จริงแหละ ใครๆเห็นก็ต้องดูศีรษะก่อนสูงอันที่สูงก็ได้ เขาดูก่อนหมด แต่หากมีความสกปรกอยู่ในตัว ผมมีสีดำสันฐาน สวยทั้งสองข้าง ตรงกลาง ตรงกลางกัน มัน เป็นสวยสองทั้งหัวทั้งท้าย เกิดจากกุโพโลหิต คือเกิดจากน้ำเน่าน้ำหนอง ที่รากผมนั่น เขาถอนมาดูก็ได้ มีน้ำเน่าอยู่ในนั้นแหละ มันถอนมามีน้ำเน่าติดมานั่น มันยังค่อยเกิดขึ้นมา นั้นเขาบอกว่า เขาเรื่องลือกันว่า พระอะไร หลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบลืมแล้วล่ะ ตายแล้วผมงอกออกมาได้ จะไปอัศจรรย์อะไร มันมีน้ำเน่าน้ำหนองก็งอกออกไปได้ละสิ ไม่ว่าที่หลวงพ่อนั่นแหละไม่ว่าแต่ องค์นั้นเราตายลงเหมือนกันนั่นแหละงอกได้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเกิดจาก อสุภะ ท่านงอกออกมาแล้วคราวนี้ ถ้าจะพิจารณาเป็นของอนิจจังแล้วคราวนี้ เป็นอสุภะแล้วนั่นพิจารณาเป็นอนิจจัง งอกออกมาโดยลำดับ ยาวไป นานๆแล้วเขาก็ตัดทิ้งออกไปเรียกว่าของไม่เที่ยง พิจารณาเป็นโดยอนัตตา พองอกจากศีรษะออกมาแล้ว เรียกว่าตายแล้ว ไม่รู้สึกหรอก เช่นผมที่มันงอกออกมาไม่รู้สึกเลย อันนั้นเรียกว่าตายแล้ว พิจารณาโดยทุกขัง คือ มันเกิดอยู่ในนั้น แล้วงอกขึ้นมาในนั้น มันอยู่ ในที่นั้นเรียกว่าทนทุกข์ทรมาน ของการอยู่ในที่นั้น คอยงอกออกมาแล้วก็ทนทุกข์ทรมานอยู่นั่นแหละไปไหนก็ไม่ได้ อยู่ที่เก่านะ ทนยากทนได้โดยยากท่านว่า อันนี้เรียกพิจารณาโดยทุกข์ มีครบหมดอนิจจังทุกขังอนัตตาผมเช่นเดียวน่ะมีครบทั้งสามอย่างพระไตรลักษณ์อยู่ในนั้นเลย มันแจกผม ขนก็เหมือนกัน มีลักษณะอาการเช่นนั้นเหมือนกัน เล็บ ที่งอกออกมาปลายมือปลายเท้าของเรา อันที่มันงอกออกมา นั้นเรียกว่า ทนทุกข์ทรมานอยู่เหมือนกัน มันงอกออกมาแล้วก็ตัดทิ้งงอกออกมาแล้วก็ตัดทิ้ง มันเป็นอยู่อย่างนั้นไม่รู้แล้วรู้รอดเป็นสักที อันนั้นเรียกว่าทนทุกข์ อันที่ออกมาแล้วนั้น งอกพ้นจากเนื้อหนังไป เป็นของไม่มีวิญญาณตายไปเหมือนกันไม่รู้สึกตัว นั่นก็เป็น อนิจจัง ของไม่เที่ยง เมื่อตานั้นเวลาตัดทิ้งหมด เวลาตัด เอามีดตัดเล็บมาตัดทิ้ง ตกไปเลย ในขี้ดินเป็นดินเป็นน้ำไป นั่นเรียกว่าอนัตตา นี่ทั้งผมขนเล็บมีอย่างนี้มีอาการอย่างนี้แหละ ฟันก็เหมือนกัน ฟันนั้นงอกออกมาจาก กราม แต่ไม่ได้ติดกระดูกเลยเหรอ ออกมาที่แรก ออกมาก็เหมือนกันกับ อะไรมันไปสุกอยู่นั่นน่ะ ค่อยแก่กาค่อยแข็งขึ้นแข็งขึ้น ก็เลยเป็นฟัน แล้วก็มีหนัง มีทั้งผืดหุ้มอยู่ ประสาทนั้นเนื่องไปถึงหมด ในกามมันน่ะในกามมันนั่นน่ะ ทนทุกข์ เวลาเจ็บเวลาปวดทุกข์มาก นั่นเรียกว่าทนทุกข์ แล้วก็ งอกออกมาเกิดที่หลังคนเรา คนเราเกิดมาเป็นคนแล้วค่อย ฟันค่อยงอกออก แล้วก็ หลุดร่วงไป อันนั้นก็เป็นอนิจจัง อันหลุดร่วงออกไปทิ้งออกไปนั้น เป็นอนัตตา อันนี้ก็ เหมือนกัน กับเกสาโลมา อาการทั้งหมด ในตัวเรามีลักษณะเหมือนกัน มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมด ให้พิจารณาให้ที ให้พิจารณาให้ละเอียด จึงจะเห็นได้ พิจารณาเฉพาะนี่แหละไม่ต้องพิจารณาอื่นไกล ในตัวของเรา มีครบหมดแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตามีครบหมดในที่นั้นธรรมะทั้งปวงหมด มีในตัวของเราแล้ว จึงพูดในเบื้องต้นว่า แจก ตั้งแต่ตัวกอไป เอาสระผสมแล้วก็อ่านได้เลย เกสาโลมานะขาทันตาไตโจ พยัญชนะมี32ตัว ผมก็มี ในอวัยวะของเราก็มี32อาการ พยัญชนะมี8มี R I U L A O กาคาคาคาอันเดียวกันนั่นแหละ ตัวของเราทั้งหมด เป็นพระธรรมอยู่พร้อมบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราไม่เห็นพระธรรมอันนั้น เรากลายไปเสียไปที่นาอื่นคุณ ไปหลงกับ เล็บไปหลงกับฟันคุณ มันความตายนั่นน่ะ เล็บก็ดีฟันก็ดีความตายมันอยู่ในนั้นน่ะ เล็บค่ะมัน ยาวเกินในเนื้อหนังมาแล้วมันก็ตายแล้วนั่น ยังชอบใจ เอาทาเล็บทาปากอะไรต่างๆ เอาความตายมาอวดกันเอาความตายมาอวดมาโอ้กัน คนเล็บแดงๆเล็บเขาเรื่องขาวๆเหลืองๆเลย สำคัญว่าของดีของสวยสดงดงาม แท้ที่จริงคือความตาย ในร่างกายของเราทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือหรอก ทุกวันที่เรา หาอาหารมาหล่อเลี้ยง เราก็เปิดเข้าไปในปากนี่แหละ แล้วก็เคี้ยวลงไป จนกระทั่งมันแหลกแล้วก็กลืนเข้าไปในท้องในลำคอ มันก็ซาบซ่านไปตาม ประสาททั้งหลายมีเส้นผมขนเล็บเป็นต้นตลอดหมด ซาบซ่านไปหมด เราไม่ต้อง แต่งต้องปรุงให้มันไปหรอก แต่มันไปเองของมัน อันนั้นก็เป็นอนัตตา เป็นสภาพอันหนึ่งของมัน ที่เรา หิวโหยเรา หามาใส่มาเปิดเข้าในป่านี่อันนั้นก็เป็นทุกขัง ทนทุกข์ทรมาน ตั้งแต่เกิดทั้งวันตาย อายุตั้ง40 50 60 70 ปี 80 ปีอะไรต่างๆ แต่เอาของมา เทลงในนี่มากมายเหลือเกิน เป็นกุ้งเป็นปลาเป็นปู เป็ดไก่สารพัดทุกอย่าง วัวควายมาเทในนี้หมด แต่คำว่าเทไปในที่นี้แหละมันก็ซึมซาบออกมา ทั้งร่างกายแล้วก็ไม่ได้บอกให้มันซึมออกมามันได้ซึมออกมา แล้วก็เหม็นเน่าเหม็นโขงปฏิกูลโสโครก หากจะมีคนพูดว่า ตัวของเราเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องตัวของเรา ไก่จะถูกไหมล่ะ มันถูก 100% เลย หมูก็ถูก กุ้งก็ถูก ปลาก็ถูก หอยก็ถูก วัวควายก็ถูกหมด เพราะตัวของเรานั้น ต้องอาศัยของมันนี่ ของอาศัยมันนี่แหละทั้งนั้นน่ะ หล่อเลี้ยง ตั้งแต่เด็กคนกระทั่งจนโตจนเฒ่าจนป่านนี้แหละ อาศัยของมันนั้นทั้งนั้น ตัวของเราไม่มีอะไรหรอก แต่เด็กๆเกิดมาที่แรกกัน นิดเดียว เอาของมันนี้มาหล่อเลี้ยงก็เติบโตขึ้นโดยลำดับ อันของนิดเดียวมันหายไปไหนไม่ทราบ แต่เราเลี้ยงมันเติบโตมาล้วนแต่ของมันนี้ทั้งนั้นน่ะ คนเราพูดโกงๆไม่ชอบ พูดหลีกเลี่ยงค่อยชอบ พูดโกงๆหาว่าดูถูกดูหมิ่น มันก็ถูกกว่าที่ดูถูก มันจะทำไมจะไม่ถูก ตานี่ ดูถูกฉันนี่ใจนี่ดูถูกฉันนี่ มันถูกมันได้เขาดูถูก เขาเห็นแล้วเขายังค่อยพูด มันไม่ผิดอะไรมันจะผิดอะไร แต่ว่าเราเข้าใจผิดทันทีเราเห็นผิดทันที จึงโกรธเกลียดเขา เราผิดต่างหาก มันที่จริงเขาถูก เขาพูดตรงไปตรงมา คนจึงไม่อยากพูดเขาหาว่าดูถูกกัน คำว่าดูถูกนั่น มันดีแล้วมันถูกแล้ว แต่เขาไม่ชอบก็เลยไม่พูดซ้ำ ไม่พูดหลีกเลี่ยง อย่างอื่นไปเนี่ยอย่างพูดว่าคนนั่นไง ใครชอบอยู่ คนนั้นมันหลายอย่างมันคนอยู่ในนี้มันปนปะปนอยู่ในนี้ มีสารพัดทุกอย่าง หมาเป็ดไก่สารพัดทุกอย่างกุ้งปลากุ้งหอยอะไรต่างๆหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันปนอยู่ในนี้ นั่นก็เรียกว่าคน มันคนอยู่นี่ คนอีกอย่างหนึ่งคนกิเลส ความโลภความโกรธความหลง คลองอยู่พเนินอยู่ในป่าในตัวของเรานี่หมด นั่นเรียกว่าคน คันคนเฉยๆก็ยังไม่ชอบอีกล่ะ ชอบท้านั่นนางนี่อะไรต่างๆ ยังค่อยชอบ คำว่า ท้าวหรือว่านางหรือว่า อะไรต่างๆนั้น มันมีตรงไหนกันล่ะ มันไม่มี มันมีแต่ปูมีแต่ปลามีแต่กุ้งมีแต่หอย มีแต่เป็ดไก่ทั้งนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกของนั้น อย่างนี้คนเรา พระพุทธเจ้าท่านสอนสอนโค้งไปโค้งมา แต่คนนั้นไม่ชอบ บังไว้ปกปิดไว้มันจึงไม่เห็นของจริง พระองค์เจ้าสอนโค้งไปโค้งมาเลย ท่านบอกว่า ร่างกายเหมือนกับซากอสุภ ท่านว่างั้น เป็นของปฏิกูลโสโครก มีคนใดมาพูดลองดูของสกปรกเนี่ย โกรธใหญ่ไม่ชอบใจ อันนี้แจกให้ฟังเล็กน้อย พยัญชนะ อักขระกับพยัญชนะแจกเล็กๆน้อยๆ ต่อไปให้พากันแจกเอาเถอะ พิจารณาเอาเถอะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในนี้หมด อสุภะก็อยู่ในนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็อยู่ในนี้ธาตุสี่อยู่ในนี้ ดินน้ำไฟลมอยู่ในครบหมด อายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายก็อยู่ในนี้ขันธ์ห้าก็อยู่ในนี้ พูดอย่างเดียวนี่แหละพูดธรรมชาติอย่างนี้แหละ เอาพระราชพยัญชนะผสมแล้ว พูดได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เทศนาทั้งเรื่อง แจกขันแจกไอ้ตัวค่าพยัญชนะ ก็ยุติเพียงแค่นี้แหละ ธรรมะ เป็นแง่งอนหลายอย่างมีแง่งอนหลายอย่าง พิจารณากาย ให้เป็นอสุภะ เพ่งพิจารณาเห็นอสุภะปฏิกูลโดยลำดับ อันนั้นเรียกท่านเรียกว่าฌาน พิจารณาดังอธิบายมาให้ฟังนั่น พิจารณาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็น มรรคมันเป็นสมาธิ อันเดียวกันนั่นแหละมรรคกับสมาธิแต่ว่าพลิกไป คือเบื้องต้น เราทำใจให้แน่วแน่ซะก่อนให้เป็นสมาธิซะก่อน ให้เป็นอารมณ์มันเดียวซะก่อน เราจะพิจารณา อะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเป็นอารมณ์มันเดียวแล้ว พิจารณานั้นย่อมคล่องแคล่วเป็นไปได้โดยลำดับ ถ้าหากพิจารณาไป จิตแน่วแน่เป็นอารมณ์มันเดียวแล้วเพ่งค่ะนี่ เพ่งให้มันลงเป็นสมาธิเพ่งให้มันเป็นอนัตตจริงๆอย่างเพ่งอสุภะก็เป็นอสุภะจริงๆจัง นั่นกลับกลายไปเป็นฌาน ถ้าพิจารณาอย่างนอกๆนี่แหละ ตัวของเรา เป็นอสุภะจริงๆ อย่างว่าเราเห็นภายนอกเป็นอสุภะจริงๆเข้าไปดูภายในก็เป็นอสุภะจริงๆชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยใจของตนเอง นั่นเรียกว่า เดินมรรคเรียกว่า สมาธิ ให้เข้าใจอย่างนี้ แต่ว่ามรรคก็ดีสมาธิฌานก็ดี สมาธิก็ดีฌานก็ดีมันยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ตรงนั้นแหละ จะเว้นไม่ได้ ต้องเป็นไปอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ฌานนั้นมันต้องติดมันต้องหลง คือไม่ได้ย้อนกลับคืนมา ดูภายนอก ส่วนสมาธินี่ย้อนกลับขึ้นมาภายนอก เห็นชัดภายด้วยใจของตนเอง คนอื่นก็เห็นเราก็เห็น ถ้าหากยังไม่ทันชัดก็ให้ดูนะไปก่อน ดูสภาพภายนอกนี่แหละตื้นๆนี่แหละ อยู่นั้นกรวดไปพิจารณามาอยู่นั้นตลอดเวลา ทำไมชนิชำนิชำนาญ นอกจากกลับไปเป็น ฌานอีก เดี๋ยวก็จะกลับไปเป็นมรรคอีก คือเห็นชัดด้วยใจของตนเองนั่นเอง จนกระทั่งเบื่อหน่าย เห็นโทษ ของร่างกายเห็นโทษของความเกิดดับ เห็นโทษของ ปฏิกูลเปื่อยเน่าทั้งหลายนี้เราได้ของไม่ดี สลดสังเวช เราหวงมานักหนา แท้ได้จริงเลย หวงของตายหวงของเน่าของปฏิกูล เห็นชัดอันนี้ก็จะปล่อยวาง อันนั้นเรียกว่า เห็นด้วยสมาธิ บางคนนั่น เห็นชัดลงไปอิดเอือนเบื่อหน่าย เกลียดชัง มันเกินไป อันนั้นเลยเรียกว่าเห็นด้วยฌาน นานๆนะครับก็เลย ฆ่าตนตาย ถึงยังไงก็ขอให้พิจารณาขอให้ตั้งจิตให้สงบเต็มที่ได้ก่อน แล้วยังค่อยพิจารณา ยังไม่เห็นตราบใด ก็พิจารณาอยู่นั่นแหละ อย่างน้อยที่สุด เวลาเจ็บป่วยเวลา จวนจะตาย จะนาเห็นชัดตามเป็นจริงมันหากจะจริงลงไปสักวันหนึ่งในวันจวนจะตายนั่นแหละ เป็นของไม่เที่ยงจริงๆเป็นของไม่ใช่เราจริงๆเป็นของสูญเปล่าจริงๆเห็นชัดด้วยใจเลย นั่นแหละมันเป็นประโยชน์อย่างนี้ แต่ว่า มรรคผลนิพพานฌานสมาธิสมาบัติชั้นไหนก็แล้วแต่เถอะ ขอให้พิจารณาเห็นชัดก็แล้วกันเอาละพิจารณา ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อน ใจมันมีอาการแตกต่างอะไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันอาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอะไรให้รู้เรื่องของมัน จิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน้ำ ธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวลา ทั้งแล้งทั้งฝน และมันแตกออกเป็น ปีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็น ระลอก มัน เป็นใน คลื่นเป็นระลอก แล้วมันก็บุญมันก็ ขึ้นมา เป็นก้อนเป็น โง่นขึ้นมาแล้วก็แตกปุ๊บไป เป็นคลื่นกับน้ำอะไรเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำอะไรเป็นก้อน เป็นฟองกับน้ำอะไรเป็นก้อน แล้วก็แตกไปสลายไปตามมันนะ แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่น ว่าเกิดอะไรว่าฟอง ว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมัน แต่น้ำอะไรเขาจึงเรียกต่างๆไปอีก ใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่น เป็นฟอง ฝอยเลย หรือว่าเป็น น้ำลอกอะไรต่างๆคือจิต มันอันเดียวกันเลยแห่งเรียกสองอย่าง เหตุนั้นจึงว่า มันมีอาการแตกต่างกัน ท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอก คราวนี้ เราอยากจะรู้ให้ เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อน ของที่มันเฉยๆซะก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นระลอกเป็นฟอง เป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจาก เห็นง่ายอะค่ะนี่ พูดง่าย คราวนี้กันเมื่อ เราเห็น อาการของจิตไปต่างๆแล้ว เราปล่อยวางเรื่องนั้น ให้ปล่อยมันก็ปล่อยเองหรอกไม่วางมันก็วางหรอก มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับให้เป็นน้ำไปตามนั้น เราก็จะไม่ไปยึดหรอกแล้วก็ไม่ส่งคือจิต ให้ส่งตามมัน เข้าหาตัวใจตามเดิม หรือหากว่ามัน ไม่เข้าหา แล้วก็ต้องน้อมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะ ได้รับเกิดจากสมาธิภาวนา ถ้าไม่มีการสงบ ไม่มีการอยู่นิ่ง ทำความเพียรภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนิชำนาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดี ได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนาน มันได้ครู่หนึ่งขณะหนึ่งก็เรียกความสุขน้อยเป็นครู่เป็นขณะ การทำอย่างนี้บ่อยๆ คราวนี้หัดได้แล้วคราวนี้ เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ ไม่มีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวาย เราเข้ามาหาใจนั้น ให้มาสงบอยู่กับใจ เราทำอย่างนี้ได้ชำนิชำนาญ เราก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในหมู่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ได้ เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดเพื่อความอยู่รอดของเรา เพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ถ้าไม่งั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ ในชีวิตอย่างนี้เลยมีแต่ทุกข์